Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูวันเพ็ญไต่อ้น หรือว่าครูแมวนะคะ จะมาพาเด็กๆทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องผักกาดแปลงร่างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งก็คือแก้วน้ำสะอาดนะคะ เราเตรียมไว้สองใบนะคะ ชิ้นที่สองก็คือผักกาดนะคะ แล้วก็อันที่สามสีผสมอาหาร ซึ่งคุณครูได้ผสมน้ำเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินและสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ เราก็จะเทน้ำ ที่ผสมสีไว้นะคะ ลงในแก้วใบที่หนึ่งก็จะเป็นสีแดงนะคะ แก้วใบที่สองเราก็จะเทน้ำสีน้ำเงินลงไปนะคะ เทให้เท่าๆกันนะคะ ลองดูซิว่าเท่ากันหรือยังนะคะ ถ้าเท่ากันแล้ว เดี๋ยวเด็กๆลองมาคาดเดาดูนะคะว่าถ้าเรานำผักกาดขาวใส่ลงไปจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้เด็กๆนำใบงานที่คุณครูแจกให้เด็กไปให้เด็กๆไปนะคะ วาดภาพใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะวาดภาพ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนับจำนวนหนึ่งถึงยี่สิบรอเด็กๆนะคะ อ่าคุณครูนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ห้าเด็กๆวาดภาพกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการทดลองต่อนะคะ เราจะนำผักกาดขาวนะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ แก้วใบที่หนึ่งใส่สีแดงนะคะ ใส่ลงไป แก้วใบที่สองใส่ สีน้ำเงินนะคะ ใส่ลงไปในแก้วสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะลองสังเกตดูว่าน้ำในแก้วมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรผักกาดขาวที่ใส่ลงไว้ที่แช่ไว้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะแทนแทนแทนเด็กๆเห็นไหมคะว่าผักกาดที่เราแช่น้ำไว้เมื่อกี้นะคะสิบห้านาทีมีการเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างเด็กๆดูนะคะอ่ะอย่างผักกาดอย่างน้ำนะคะเด็กๆดูว่าน้ำเนี่ยลดลงไปใช่ไหมคะส่วนผักกาดขาวที่เราแช่ไว้ในสีแดงนะคะก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะคะเพราะว่า ผักกาดดูดน้ำขึ้นไปเพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของผักกาดนั่นเองนะคะก็จะไปเลี้ยงที่ลำต้นและใบนะคะเปรียบเทียบกับผักกาดขาวที่เราไม่ได้แช่น้ำนะคะเด็กๆก็จะเห็นความแตกต่างใช่ไหมคะว่า พืชต้องการน้ำไปเลี้ยง ลำต้นและใบนั่นเองนะคะ ไหนๆเด็กลองได้ทำการทดลองหรือยังคะเด็กๆได้สีอะไรบ้างคะถ้าเด็กๆทำการทดลองแล้วให้เด็กๆวาดภาพลงในใบงานส่วนด้านล่างนะคะ ระบายสีให้สวยงามและเล่าเรื่องให้ผู้ปกครองฟังนะคะและให้ผู้ปกครองเขียนบันทึกผลการทดลองและนำมาส่งให้กับคุณครูแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ